บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุขุสุขคนครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดที่สำนักสงฆ์ ปู่สำนักสงฆ์ปู่ธุดงค์ นะพี่น้องเนาะ มาตามแนวทางของปู่ ธุดงค์กันเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้าย ว่าปู่กี่ให้ตัวใดเน้นย้ำตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปรับไปส้มไปกราบนมัสการน้ำกันครับผม อ่ะ พี่น้องมานำกันครับผม โอ้ยฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนตาเศร้าอุบาท
หญ้ากำลังเกิดเกิดแน่ค่อยงัวได้กิน
ห่วย เลี้ยงงัวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ละ
งัวบ่มีพ่อได้งัวได้กินแล้วว่าซั่น
งัวพี่น้องนั่นล่ะ
โอ้ โอ้ บายมากกับบ่แดดเด้เนาะโอ้คันมีเทือกข้างหน้าสิไข่อยู่ โอ้ของ ปู่บ่ได้จุดธูปบ่โอ้ปู่จุดธูปอยู่ต้น ปู่จุดธูปอยู่คือมีสองอัน
บ่แม่น
เห็นไหม ฮะ อันใดอันเก่าอันใหม่ มีธูปสองอันไหมธูปอยู่หั่นไหม
จักแล้ว
อ่ะพี่น้องรอปูกันเด้อ เห็นไหมได้ไหมเห็นธูปสองอันไหม เดี๋ยวปูมาตั้งเอามาเบิ่ง
มาลอง
โอ้ยมาจังไดครับผมบ่ถือก
ฮะ
บ่ครับ
มันถือไหม
โอ้ยถือกตัวไหนครับ การนมัสการครับผม
เออเดี๋ยว
ถือกตัวไหนครับบ่ถือกดิ ผมบ่ถือกแล้วครับ
ระวังถือน้ำก็เจ้าอยู่นะตัวอื่นนะ
โอ้ยบ่ถือก เลขธูปจุดตะหึงครับมีตัวใดเอามาเบิ่งนะครับ อยู่สูงโพดจุดมื้อใดครับ
งวดก่อนนะ
โอ้จุดมื้อก่อนนี่
งวดนี้ล่ะ
วันนี้โอ้ย
งวดก่อนตอนสอบงวดนี้ล่ะ ตอนแรกมันสิลอยหลัง
อันของใหม่ตัวใดครับนี่
มันตัวของกันไปมันมีตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่บ่ได้จุด
บ่
โอ้ย มีแต่ของเก่า
แล้วเราของเขาเราสลับสิลอยออก มันออกงวดนี้วางหันมันสิออกงวดนี้ล่ะ
1 198 454
91ลัง
อันนี้เลขธูปจุดตะงวดก่อนพุ่น มันคือสิมาออกงวดนี้ครับ
มันสิลอยหลังไหม ฮะ
ครับ
เลขผมมันสิลอยหลัง เดี๋ยวกูว่าสิส่วนหลายมันสิออกลอยหลัง
เลขขันน้ำมนต์นี่ครับนี่
อันนี้มันสิออกไอ้ใส่
เลขขันน้ำมนต์เนี่ย ตัวเจ้ามืออันเจ้ามือกันเนี่ย
ตัวได้ล่ะ
เขาหกกัน6996ครับ
อ๋อ
บ่มาบ่ครับ
บ่มาดอก
บ่มาบ่69คือมาแห้งแต่
เก่าบ่มาดอก
โอ้ย69บ่มาสิมา49ซั่นบ่นี่
มาซั่นน่ะ
549 594หรือว่า546
ว่าถ้าเป็นได้ก็เป็นสองอย่างคือว่าเป็น246
สอง
546นะบ้านก็549 249
ผู้เห็นเป็นผู้ตีเป็นอิหยัง
มันสิเป็นจังซั่นนะส่วนหลายบ่เป็นเลข5เป็นเลข2
ผู้ตีเป็น549เนาะครับเนาะ
549
ห้า
ว่า549กับ
ห้าสี่ 549 549 546บ่ครับ ห้า 546โมแน่เด้อครับเด้อเลขเป่าเลขเบิ้ลเลขเลี่ยงนี่เลขสเตทนี่ โมแน่นะ
เขียนเลยนะพายจับแซวมันมีไอ้45 62
สี่อันผู้ว่าตัวนี้ตีเป็นสองก็ได้บ่ครับ
อ่ะ
สี่เอ้ย264บ่ครับ
264บ่แม่นพอเขียนอันนี้นะเป็นไอ้เขียนเรียงนะ4562
4562มันคือมันก็สี่ตัวเนาะครับ
เออก็สี่ตัวละเขียนไปต่อกันเขียนมันติดกันไปเลย
โอ้เขียนให้ติดกันไปเลย
เออ
สองบ่ครับ
4 4 5 6
สี่ ห้า หก สองเขียนจั่งสี่บ่ครับ
อืม
เอา
น่ะแน่ละ
โอ้ให้วิ่นเอาอยู่ในนี่ โอ้ เอาวิ่นเอาอยู่ในสี่ตัวนี่
วิ่งเด่นเก้าล่างหนึ่งว่าเด่น
โอ้อันล่างให้ตัวใดครับ
เอาหนึ่ง
91ล่าง เอ้าถ้าเด่นกับเด่นถ้าเด่นกับเด่นเก้าอันบ่ครับ
เออวิ่งเก้าล่าง
โอ้ เด่น เด่นเก้า เด่นเก้าวิ่งเก้าแล้วก็91เนาะครับเนาะ
91แล้วสามตัวบนอยู่ในสี่ตัวนะ
ครับ โอ้สามตัวบนอยู่ในสี่ตัวนี่ให้เว้นเอาสิครับ เอาเพิ่นคือท่ายแม่นแต่ คือท่ายแม่นแต่ว่าแล้วไอ้สครีมสิมา เป๊กๆมาล่ะ
เอามานะครับ
เอาอันใด
เอาคอละซองกับถั่วดำ
คือท่ายแม่นแต่ว่าไอศครีมต้องเข้ามา ปาดบ่มีคน อยู่ในกลางป่ามันกลางป่าอ้อยปานยังไม่เข้ามาอยู่
คิดอยากคือซื้อดอก แต่เราคืออยากคือซื้อ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันที่1 เมษายน 2567นี่ ของปู่สำนักสงฆ์ เลขขันน้ำมนต์นี่อยู่ข้างบนเด้อพี่น้องเลขขันน้ำมนต์อยู่ข้างบน 549 546ปูว่าให้วิ่นเอาอยู่ในนี่พี่น้องวิ่นเอาอยู่ในสี่ตัวนี่ สี่ตัวนี่วิ่นเลยพี่น้องนี่ ส่วนล่างให้เน้นที่เก้า เด่นเก้าวิ่งเก้าจับคู่ก็คือ92วิน วิน เอา วิ่นเอาอยู่ในสี่ตัวได้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละปูว่าให้วิ่นเอา42 52 62ออกไปแล้วก็ตัดออก ก็46 56
ถ้ามันออกไป26มันอาจ62
ขาด62บ่ครับ แต่ว่าเลข62คนก็ให้หลายอยู่ครับ62ให้หลายเจ้าอยู่ เลข62
บ่62ก็65
ล่างเด่นเด่นเก้า ถ้าบ่มักปูให้91ก็หามาใส่เอาได้พี่น้อง92 93 94 95 96ก็ว่ากันไป มักตัวใดชอบตัวใดมีเลขในใจตัวใดก็เอามาติดเก้าได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาติดเก้าได้ อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เอาเรียนออกไปเร็วแท้ เรียนออกไปเร็วแท้ปะ โอ้ย ขายของมาเปล่าแท้ เอา มันแข้งปังๆกันสู้ผู้สู้คนการนมัสการครับผม
ถืออยู่ดอก
ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาปูว่าถืออยู่ดอกว่าท่าน เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ปูว่าถืออยู่ดอกว่าท่าน วิ่นเอาละ
เกือบเพี้ยนเป็นนะ